โอ้โหหนาวชะมัดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วอากาศหนาวชะมัดเลยนะที่เนี่ย
อยากจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ขั้วโลกเหนือแล้วที่สำคัญนะอากาศหนาวมากเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปเก็บรถเลื่อนมาจากไหนเนี่ย
ไม่ได้เก็บเขามีให้เล่นอยู่ตรงนี้
ฮะเขามีให้เล่นรถเลื่อนฟรีตรงนี้งั้นเหรอ
มีให้เลือกต้อง3แบบแน่
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้ฉันขอแบบที่ปลอดภัยก่อนก็แล้วกัน
ทางนี้เลยทุกคนพี่เอกเจอทางลงแล้ว
อยากจะบอกว่าที่นี่เขามีการเล่นสไลเดอร์เลื่อนด้วยนะเนี่ย
โอ
วู้ฮู้
้
โอ้โหอย่างสูงเลยนะ
อ้าวทำไมพี่เอกไปต่อไม่ได้อะ
แย่แล้วโอ้โหพี่ฝนหล่นลาง
อ้าวพี่ฝนหล่นลงไปตอนไหน
หล่นลงมาแล้วเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
โอ้เราต้องเริ่มกันใหม่เลยนะ
ไม่เป็นไรงั้นเอาอย่างนี้เรามาเริ่มจากภูเขาสูงอันนี้ก่อนก็แล้วกันน่าจะเป็นเส้นทางยาวไกลไปกันเลย
หลบพี่เอกหน่อยไปแล้ว
วู้ฮู้โอ้โห สุดยอดไปเลยเส้นทางนี่อย่างสูงเลยละขอบอก
พี่ฝนต้องทรงตัวดีๆระวังหล่นลงไปนะ
ฮะไม่หล่นแน่นอนเพราะว่าอันนี้อยู่ในเกมเราปลอดภัย
เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเส้นทางสไลเดอร์ที่แบบว่าสูงมากๆเลยนะเนี่ย
พี่เอกเก็บอะไรได้ก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋ออันนั้นเป็นผลึกคริสตัลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แล้วก็มีแต้มขึ้นข้างบนด้วยนะ
หรือว่าแต้มที่เราเก็บอันนี้จะเอาไปซื้ออะไรบางอย่างได้
แต่ว่าเก็บไม่ค่อยได้เลยหลบทุกอันเลยอะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหมองทางไม่ค่อยเจอเลยพวกเรา
หาปุ๊กปิ๊กไม่เจอแล้วพี่ฝน
พวกปิ๊กนายไปอยู่ไหนเนี่ย
ฉันลอยอยู่ตรงเนี้ย
อือหือโอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างน่าจะเป็นเส้นทางลาวาหรือเปล่าพวกเรา
น่าสนใจชะมัดเลยแต่ว่ารถเลื่อนฉันคว่ำลงไปตรงนั้นซะแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเราสามารถสปานกลับไปที่จุดเกิดได้นะขอบอก
อ๋อเห็นแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับไปรอที่จุดเกิดก่อนนะ
อยากจะบอกว่าเขามีเส้นทางสไลเดอร์เยอะมากๆเลยแต่ตอนนี้ฉันอยากจะลองเปลี่ยนอันนี้ดูบ้างอะนะ
พี่ฝนจะเปลี่ยนรถเลื่อนอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เก็บน้ำแข็งมาได้อย่างเยอะเลยนะ
ฉันก็เก็บมาได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงมีสีแดงด้วยละขอบอก
อ๋อเราสามารถเลือกสีได้ด้วย
เราสามารถเลือกสีแล้วก็มีน้ำแข็งที่เราเก็บเนี่ยนำมาซื้อได้โอ้อะเดเมื่อกี้นี้น่าจะต้องใช้คริสตัลอะไรบางอย่างนะ
งั้นต้องไปตามหาซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอ้อันนี้ใช้เกล็ดน้ำแข็ง50เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนมีพอดีซื้อเลยก็แล้วกัน
อ๋อนี่ไงเป็นห่วงยางคู่อ่ะ
ห่วงยางคู่งั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กนายมานั่งกับฉันก่อนดีกว่าเร็วเข้า
งั้นฉันขึ้นไปนั่งกับพี่ฝนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคนขับเองมาเลยพวกเรา let's go ว
ไหนลองซื้อดูมั่งสิ
พี่เอกก็เก็บได้เหมือนกันงั้นเหรอ
ใช่แล้วของพี่เอกก็เก็บได้50เหมือนกัน
อ๋ออยากจะบอกว่าตรงนี้เขาบอกเป็นเรนโบว์
ดูยังไงก็ไม่เรนโบว์เลยนะเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เราลองเข้าไปข้างในกันดีกว่าน่าจะเป็นสไลเดอร์เรนโบว์นะเนี่ย
โอ้โหมืดมากเลยพี่ฝน
โอ้มีเกล็ดน้ำแข็งด้วยวู้ฮู้ว้าวนั่นไงเป็นเส้นทางเรนโบว์ของจริง
อ๋อฮะเรนโบว์มีอยู่ช่วงเดียวเองอ่ะ
ฮึบชึบมาแล้ว
ระวังหล่นทุกคน
ข้างหน้านี้เป็นสไลเดอร์อย่างสูงเลยล่ะพวกเราแถมสูงมากๆน่าจะสูงที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย
ระวังด้วยพี่ฝนระวังหล่นออกข้างนอก
ไม่หล่นหรอกหน้าพวกปิ๊กนายเกาะเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันไปแล้ว
เกาะอยู่เนี่ยระวังตัวนะอ้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังอยู่ยังรอดได้อยู่
พี่เอกลอยมาถึงตรงนี้เลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นเป็นเส้นทางลาวาอยากจะรู้จังเลยว่าข้างในนะมีอะไรบ้างอะนะ
แต่ลาวามันร้อนนะ
ลาวามันร้อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วลาวาร้อนออก
เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเดินทางไปทางไหนอะ
เราขับตรงไปข้างหน้าเลยได้หรือเปล่าเนี่ย
ข้างหน้างั้นเหรอ
พี่เอกเห็นว่ามันมีทางลงไปอยู่นะ
ทางลงอ๋อนี่ไงเป็นทางสไลเดอร์ว้าวเป็นเส้นทางลาวาของจริงเลยนะ
เดี๋ยวระวังร้อน
อันนี้ในเกมไม่เป็นไรหรอกนะปุ๊กปิ๊กแต่แบบว่าถ้าเป็นของจริงนะ เดี๋ยวก่อนเพื่อนตกลงไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่น่ามาเลยพวกเรา
พี่ฝนไปไหนกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันมาใหม่ก็แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ตกไปในบ่อลาวาและที่สำคัญนะตอนตกนะพี่ฝนมองเห็นอะไรบางอย่างด้านบนนั้นด้วย
มองเห็นอะไรอ่ะพี่ฝน
นั่นไงมีเส้นทางสไลเดอร์จากด้านบนภูเขา
ตามฉันมาทางนี้เลย
นี่ไงเขามีเส้นทางขึ้นไปมีบันไดอย่างสูงและมองเห็นข้างล่างด้วยนะเนี่ย
พวกนั้นนี่เราขึ้นไปเล่นกันมาแล้วนี่นา
ใช่แล้วถูกต้องเลยและที่สำคัญเนี่ยเรามาถึง tower ข้างบนแล้วล่ะ
แล้วตรงนี้เราก็สามารถที่จะ spawn ของที่เรามีติดมาได้ด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่คือเอเวอเรสต์ทาวเวอร์
หรือว่าที่นี่คือยอดเขาเอเวอเรสต์
โอ้ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอะเหรอ
ไปกันเลยดีกว่า
ตกลงสูงที่สุดในโลกหรือเปล่า
เอเวอเรสต์ก็น่าจะสูงที่สุดแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้เรารีบไปกันดีกว่าวู้ฮู้ โอ้โหไปแล้ว
พี่ฝนระวังด้วย
ฮึบชึบ ลงมาในท่ออะไรบางอย่างน่าจะเป็นสไลเดอร์นะเนี่ย
โอ้มีไปต่ออีก
มีไปต่อด้วยงั้นเหรอ
ระวัง
ฮึบชึบมาแล้วโอ้โหอย่างสูงเลยสไลเดอร์แถมมีน้ำแข็งให้เราเก็บแต่เก็บไม่ทัน
โอ้โหชนกระจายเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้ฉันสามารถเก็บเกล็ดน้ำแข็งมาได้บ้างอะนะแล้วก็ที่สำคัญนะฉันอยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ สไลเดอร์อันใหม่
พี่ฝนจะซื้อสไลเดอร์อีกเหรอ
ใช่พี่ฝนจะซื้อสไลเดอร์เดี๋ยวก่อนห่วงยางต่างหาก
อ๋อห่วงยางอันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ห่วงยางสีชมพู
เท่าไหร่อ่ะ
75
ทำไมแพงจัง
มาแล้วเราจะต้องเก็บมาไงแล้วเราก็จะสามารถซื้อได้
นี่ของพี่เอกก็75เหมือนกัน
โอ้ของแพงสีเขียวเหรอ
ไปกันดีกว่าปุ๊กปิ๊ก
โอ้ยอย่างเท่เลยปุ๊กปิ๊กรอฉันด้วย
วู้
โอ้ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้อย่างสูงเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไปไกลมากอยากจะบอกว่าเราใช้เขาเรียกว่าอะไรนะห่วงยางนะเราบังคับไม่ค่อยได้นะ
ใช่แล้วพี่ฝนพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กติดอ่ะ
ติดตรงไหนอ่ะ
ติดตรงเนินขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวจะไปช่วยนะ
จะไปช่วยยังไงลงไปต้องไกลแล้วนะ
วู้ฮู้ โอ้โหไปแล้วห่วงยางอันนี้สไลเดอร์ไปได้ไกลแล้วก็เร็วมากๆเลยด้วย
ระวังด้วยพี่ฝน
ตกลงไปแล้วพวกเรา
ใครตกลงไป
ฮะพี่ฝนเอง
โอ้มาได้แล้ว
มาได้แล้วเหรอ
กำลังตามไปอย่างรวดเร็ว
มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
มาแล้วนี่ถ้าในชีวิตจริงนะมีหวังนะมาอย่างนี้อันตรายนะเนี่ย
โอ้ชีวิตจริงเล่นอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
มาทางนี้ดีกว่าพวกเราอุโมงค์อันนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยนี่นา
โอ้โหพี่ฝนแสบตามาก
โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โห ลายตาชะมัดมองอะไรไม่เห็นเลยพวกเรา
พี่เอกฉันมองไม่เห็นทางแล้ว
โอ้โหแถมตกลงมาในบ่อลาวาอีกต่างหาก
ช่วยด้วย
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยมาติดอยู่ตรงนี้ทุกคน
ติดอยู่ตรงไหนกันเหรอ
พี่ฝนเร็วเข้าพวกฉันอยู่ในปล่องลาวา
อยู่ในปล่องลาวาได้ไงอ่ะ
มาติดอยู่ตรงนี้พอดีไง
โอ้ฉันรู้แล้วเมื่อกี้นี้ฉันก็เกือบตกลงไปเหมือนกันเดี๋ยวไปช่วยกันแล้วกันนะ
ระวังระวังมาถึงแล้วต้องกระโดดลงก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ก็หล่นลงไปนะสิ
อ๋อเออใช่จริงด้วยลืมไปอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันหาพวกนายไม่เจอเลยนะ
เดินมาแล้วหันขวา
เดินมาแล้วหันขวาไหนอ่ะ
ทางนี้
ขวาไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่งอจริงด้วยแฮะ
โอ้จะไม่ไหวแล้วมือไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะเกาะเอาไว้ดีๆเดี๋ยวจะลงไปช่วยนะ
มันติดอยู่ในเนี้ยพี่ฝน
โอ้แย่แล้วห่วงยางติดงั้นก็สปานกลับออกมาเลยเร็วเข้า
จะสปานกลับยังไงอ่ะ
ไปไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
ระวังนะเดี๋ยวตกลงไป
ส่งมือมาหน่อย
ส่งมือไปแล้วเอื้อมมือมาไม่ถึง
เออฮึบ
ไปไหนแล้วพวกเรา
ฉันไปด้วย
ไปกันหมดเลย หายไปต่อหน้าต่อตา อยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อยู่จุดสปานแล้ว
อยู่จุดสปานแล้วเหรอ
ใช่แล้วอยู่จุดสปานแล้ว
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่รอดกันมาแล้วซะอีกเน่พี่ฝนซื้ออันนี้ดีกว่าโดนัทสีแดง
ไปแล้วเหรอ
ใช่มาแล้ววู้ฮู้โอ้โหเส้นทางยาวไกลเส้นทางสีสายลุงด้วยละขอบอก
พี่ฝนชอบเล่นเรนโบว์เป็นพิเศษนะเนี่ย
ถูกต้องเลยพี่ฝนชอบมากเลยมาก่อนใครเพื่อนแหละ
ทุกคนฉันเก็บของได้นะ
เก็บของอะไรได้ล่ะปุ๊กปิ๊ก
หน้าตาแปลกๆรูปร่างเป็นผลึกอ่ะ
ฮะนายเก็บผลึกอะไรงั้นเหรอ
ผลึกสีแดงๆเนี่ยนะสิ
ฮะผลึกสีแดงนายไปเห็นจากตรงไหนเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันกำลังลงไปที่จุดสปาแล้ว
ได้เลย
ฮึบชึบโอ้โหคราวนี้สไลเดอร์ไปไกลจะมาเลยโอ้โห โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเนี่ย
เหมือนกับว่าพี่ฝนกระโดดไปสุดแมปเลยนะ
เมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กนายเก็บของได้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว แล้วฉันก็มีตังค์พอที่จะซื้ออันนี้แล้วด้วย
โอ้อันนี้เขาเรียกว่า snowmobile หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ snowmobile สีน้ำเงินเท่
โอ้อย่างเท่เลยเมื่อกี้นายเก็บผลึกมาได้แล้วก็ไปซื้อได้งั้นเหรอ
ฉันเก็บได้ผลึกแล้วฉันก็เก็บเกล็ดหิมะได้จนครบเลยอ่ะ
เก็บเกล็ดน้ำแข็งงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเดี๋ยวนายพาฉันไปเก็บมั่งได้หรือเปล่า
ได้ฉันจะพาไปตรงที่ฉันเก็บได้นะ
โอ้สุดยอดไปเลยผลึกเขาสีอะไรอ่ะ
ของฉันเก็บได้นะเป็นสีแดงนะ
จริงเหรอ
จริงจิ
โอ้ทำไมนายถึงไม่บอกฉันนะว่านายเก็บได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันแค่วิ่งผ่านแล้วก็โดนเก็บเข้ามาในตัวฉันไง
โอ้จริงเหรอ
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าตรงนั้นเก็บได้ด้วย
และอยากจะบอกนะที่สำคัญนะตอนเนี้ย snowmobile เนี่ยนะสุดยอดไปเลยแล้วขับมาอย่างเร็วมากนะพี่เอกหายไปไหนก็ไม่รู้นะพวกเรา
ตามไม่ทันหรอกวู้ฮู้
โอ้ ไหนบอกไม่ทัน
จริงด้วยนะเขาแซงไปแล้ว
ไหนบอกไม่ทันนะพวกปิ๊ก
ก็ไม่ทันไงเขาแซงไปแล้ว
เรานะไม่ทันเขา
ทางนี้ทุกคน
อยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกมองเห็นอะไรบางอย่าง
มองเห็นอะไรบางอย่างอ่ะเหรอ
เห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างบน
ข้างบนภูเขาเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนขึ้นมานี่เร็ว
อ๋อนั่นไงฉันเจอแล้วผลึกสีแดง หายไปไหนน่ะ
ปุ๊กปิ๊กโดดเก็บไปซะแล้ว
โอ้น่าเสียดายจังปุ๊กปิ๊กฉันยังไม่ได้ผลึกสีแดงเลยนะ
อ้าว sorry
โอ้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าระหว่างทางน่าจะยังมีผลึกสีแดงอยู่เดี๋ยวนายจะต้องพาฉันไปเก็บด้วยเข้าใจหรือเปล่า
ได้เลยได้เลยเพื่อเป็นการไถ่โทษเดี๋ยวฉันจะพาไปเก็บผลึกให้เอง
วู้ฮู้โอ้โหพอใช้ snowmobile อันนี้นะกับสไลเดอร์สีสายรุ้งนะอย่างเท่แหละ
บังคับง่ายกว่าเดิมเยอะ
ระวังให้ดีเดี๋ยวจะตกขอบลงไปนะพวกเรา
ต้องไปทางขวาสินะ
ขวาไหนอ่ะ
ขวานี่ไง
ระวังโอ้โหเส้นทางนี่ ขรุขระน่าดู
พี่เอกหายไปแล้ว
หายไปไหนอีกแล้ว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเริ่มหายไปบ่อยนะเนี่ยเขาเนี่ย
พี่เอกกำลังกระเด็นลงไป
กำลังกระเด็นลงมางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
กระเด็นลงไปจากไหนอ่ะ
กระเด็นลงไปจากหน้าผาเลยเมื่อกี้
พวกบิ๊กนายจะไปไหนของนาย
<laughs> นี่เลยฉันเจอแล้วพามาเก็บแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงผลึกสีแดงในที่สุดฉันก็สามารถเก็บได้แล้ว
ดีใจด้วยนะพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้เราไปซื้อรถอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสไลเดอร์อันใหม่ดีกว่า
ซื้อได้ด้วยเหรอ
ตังค์ไม่พอ
ของพี่เอกเก็บมาได้2อันอ่ะ
เก็บอะไรมาได้2 อันงั้นเหรอ
ผลึกเมื่อกี้นี่ไง
จริงเหรอ
นี่ไง
โอ้ถ้าอย่างนั้นพี่เอกก็สามารถเปิดโดนัทสีเขียวได้แล้วใช่หรือเปล่า
ซื้อแล้ว
พี่ฝนซื้อไม่ได้
ไม่พอใช่เปล่า
ดูท่าทางจะไม่พอ
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกซื้อแล้วลองเล่นให้ดูนะ
อ๋อได้เลยอย่างแท้เลยนะเนี่ย
เหมือนโดนัทเลย
ก็โดนัทสีเขียวแถมมีท็อปปิ้งเป็นน้ำตาลไง
เดี๋ยวฉันเอาจรวดนั่นไปด้วยดีกว่า
snowmobile งั้นเหรอ
นั่นแหละ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราสไลเดอร์ลงไปที่เอเวอเรสต์ทาวเวอร์อันนี้พร้อมกันเลยก็แล้วกันนะ
ไปเลยพี่เอก
นับ1 2 3ไปเลย
ตามข้าพเจ้ามาวู้ฮู
วู้ฮู้โอ้โห
้
เส้นทางอย่างสูง วู้ฮู้พี่ฝนเจอผลึกทั้งสองอันแน่
แล้วพี่ฝนกระโดดข้ามพวกเราไปได้ยังไงเนี่ย
ฮะพี่ฝนเก่ง
<laughs>
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายวันนี้มาเล่นกันอย่างสนุกเลยนะเนี่ย
บุยบุย